สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักหน่วยงานของเรากันนะคะ นี่คือสถานที่ทำงานของเรา ชื่อว่า สำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ เริ่มดำเนินงานตั้งแต่ปี 2492 จนถึงปัจจุบัน เป็นระยะเวลา 76 ปี สำนักงานตั้งอยู่บนพื้นที่ 12 ไร่ 34 ตารางวา เลขที่ 18 หมู่ 6 ถนนศรีสะเกษกันทรลักษ์ ตำบลหนองครก อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ หน่วยงานของเราเป็นหน่วยงานส่วนภูมิภาค อยู่ภายใต้สังกัดกรมส่งเสริมสหกรณ์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีภารกิจในการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต ของพี่น้องสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษให้เข้มแข็งและเติบโตอย่างยั่งยืน สำหรับวิสัยทัศน์ของเราคือ เป็นองค์กรมืออาชีพที่ส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ด้วยนวัตกรรม ภายใต้หลักธรรมาภิบาล มุ่งสู่ความเข้มแข็งและเติบโตอย่างยั่งยืน มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. ดำเนินการเกี่ยวกับงานด้านกฎหมายว่าด้วยสหกรณ์ กฎหมายว่าด้วยการจัดที่ดินเพื่อการครองชีพ และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง 2. ส่งเสริมและพัฒนางานสหกรณ์ทุกประเภท และกลุ่มเกษตรกร 3. ส่งเสริม เผยแพร่ และให้ความรู้เกี่ยวกับอุดมการณ์ หลักการ และวิธีการสหกรณ์ ให้แก่บุคลากรสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร และประชาชนทั่วไป 4. ส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร 5. ปฏิบัติงานร่วมกับ หรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือได้รับมอบหมาย สำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษดำเนินงานภายใต้การนำของ นางบรรใจมามาก ดำรงตำแหน่งสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษท่านเป็นผู้นำที่มุ่งมั่นในการขับเคลื่อนนโยบายรัฐสู่การปฏิบัติ พร้อมส่งเสริมความเข้มแข็งของกระบวนการสหกรณ์อย่างต่อเนื่อง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษของเรา มีทั้งหมด 1 ฝ่าย 4 กลุ่มงานวิชาการ 5 กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ ประกอบด้วย กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ สนับสนุนเกี่ยวกับการพัฒนาธุรกิจ และส่งเสริมการตลาด แก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ สนับสนุนเกี่ยวกับการจัดตั้งสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร รวมทั้งติดตามและประเมินผลการดำเนินงานภายหลังการจัดตั้ง และสนับสนุนการดำเนินงานตามระบบส่งเสริมสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ สนับสนุนเกี่ยวกับการจัดหาแหล่งเงินทุน การบริหารเงินทุน การบริหารจัดการเงินทุนของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร กลุ่มตรวจการสหกรณ์ สนับสนุนการดำเนินงานตามระบบส่งเสริมสหกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายต่างๆ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1 พื้นที่รับผิดชอบ อำเภอเมืองศรีสะเกษ วังหิน พยุห์ และโพธิ์ศรีสุวรรณ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 พื้นที่รับผิดชอบ อำเภอกันทรารมย์ ยางชุมน้อย โนนคูณ และน้ำเกลี้ยง กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 3 พื้นที่รับผิดชอบ อำเภออุทุมพรพิสัย ปรางค์กู่ ห้วยทับทัน ราษีไศล เมืองจันทร์ บึงบูรพ์ และศิลาลาด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 4 พื้นที่รับผิดชอบ อำเภอขุขันธ์ ขุนหาญ และภูสิงห์ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 5 พื้นที่รับผิดชอบ อำเภอกันทรลักษ์ ศรีรัตนะ ไพรบึง และเบญจลักษ์ และฝ่ายบริหารทั่วไป ดำเนินการเกี่ยวกับการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ ติดตาม รวบรวมแผนงาน รายงานผลการปฏิบัติงาน ตามแผนงานโครงการ และงานบริหารทั่วไปของสำนักงาน หน่วยงานของเรายินดีให้บริการทุกท่านค่ะ หากท่านต้องการรับบริการจากเรา สามารถเข้ามาได้ที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ ในวันเวลาราชการ หรือติดต่อได้ง่ายๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ที่ เว็บไซต์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ Facebook สำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ อีเมล หรือเบอร์โทรศัพท์ มาเป็นเพื่อนกับเรานะคะ ท่านจะได้รับข้อมูลข่าวสาร และได้รับบริการอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ทุกท่านพร้อมให้บริการด้วยความเต็มใจค่ะ ชาวสำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ ขอให้คำมั่นสัญญาว่า เราจะร่วมกันส่งเสริม สนับสนุน และขับเคลื่อน ให้สถาบันเกษตรกรในจังหวัดศรีสะเกษ มีความเข้มแข็ง มั่นคง และเป็นองค์กรสมรรถนะสูง ด้วยเทคโนโลยี นวัตกรรม เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เป็นที่พึ่งของมวลสมาชิกอย่างยั่งยืนตลอดไปค่ะ